เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมา unboxing เกมนี้กันนะครับ Slay the Spire The Board Game นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้น้องน้ำหวานเป็นผู้ช่วยนะ จริงๆเกมนี้คือเป็นเกมที่ผมรักมากๆนะครับเวอร์ชันดิจิตอลนะ พี่เล่นในคอมมันจะมีในคอมใช่ไหมใน Steam แล้วก็ใน Switch ที่พี่เล่นทั้งวี่ทั้งวันนะ โอ้โห ทั้งวัน เกมเนี้ยทั้งวัน แต่หมายถึงว่าเวอร์ชันบอร์ดเกมนี้เขามีเขียนอยู่นะ เขาบอกว่าเล่นได้ หนึ่งถึงสี่ คนนะครับ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีต่อ act act หมายความว่า คือในเกมอ่ะมันจะมีสาม act ก็คือเหมือนผ่านด่านทั้งหมดสามรอบแล้วตีบอสใหญ่
อื ม
อ่า ซึ่งรอบนึงเนี่ยต่อรอบประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีนะ แล้วก็ สิบสอง ปีขึ้นไปนะครับ กล่องมีรอยนิดหน่อย คือ คุณกินดีนะ <laughs> อ่า เกมเนี้ยราคาปกติประมาณสองร้อยนิดๆ แล้วมันลด สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเหลือประมาณแบบหนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะสองร้อยกว่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ Black Friday ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันเหลือร้อยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ด พี่ก็เลยแบบต้องซื้อ ยังไงก็ต้องซื้อเพราะพี่ไปลองเล่นมาแล้วดีมาก
อืม
ทีนี้ มีรอยตรงนี้นะครับ นิดนึงเห็นไหมแต่ว่าไม่ใช่เป็นรอยหมายถึงว่าซีลมันขาดออกมาเนี่ย
อืม มันโดน
เนี่ยมันขาดออกมาแล้ว
มันโดน
แล้วก็ด้านหลัง อ่ะช่วยพลิกหน่อย เนี่ยด้านหลังเนี่ยเห็นปะมันมีตรงเนี้ยขาดอยู่
อ๋อ
แต่ว่าพี่ลองจับดูแล้วมัน
มีคนแอบแกะหรือเปล่า
มันกล่องอ่ะไม่มีรอย
อ๋อ
คือกล่องอ่ะไม่มีรอยอะไรเลย คือรูปดูก็คือไม่มีอะไร แต่ว่าไอเนี้ยมันดันขาด พี่ก็เลยแบบตกใจนิดหน่อย
อืม
แต่โอเค ที่เหลือโอเคเพราะฉะนั้นเราเอาเลยครับ แกะเลย แกะ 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 จะเป็นรอยตอนนี้แหละ
อ่า
แกะ แกะแกะ
โหน้องหนักมากเลยอ่ะ
มันมีการ์ดเยอะ
อืม
อ่า โอเค มาแล้ว อ่ะ ช่วยเปิดฝาหน่อยฮะ
มัน มัน <laughs> มัน
หนักจริง ดูเทียบ
มันหนักอ่ะ
เทียบกับตัว <laughs> เทียบกับตัวน้ำหวานคือแบบ
โหหนักมากพี่เจ
อ่ะ
ต้องเบาๆพี่เจดึง
อันเนี้ยพี่จับไว้อยู่ อ่า โอเค มา
โหสวยมาก
อ่า นี่เป็น rulebook นะครับ rulebook เล่มนี้ บอกเลยว่า ยี่สิบสี่ หน้า
โอ้โห อ่านยาว
เนี่ย rulebook อธิบายทุกอย่าง ทุกการ์ด ทุกมอน ทุกการตีมอน อันนี้เป็น Upgrades and Items Reference นะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดเกม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมารู้ว่า การ์ดแต่ละใบเวลาพลิกหน้าพลิกหลังแล้วมันมีความสามารถยังไงเพิ่มขึ้น
ๆอืม
นะครับ แล้วมันมีสี่อาชีพด้วยก็ต้องดูว่าแต่ละอาชีพเนี่ย
โหการ์ดเยอะมาก
การ์ดมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นการ์ด colorless แล้วก็ relics นะครับ แล้วก็ Boss Eric Potions นะครับ อยู่ในนี้หมดเลย โอเค อันนี้เป็นเหมือนกับไกด์ว่าในกล่องเป็นอะไรบ้างนะครับ Sleeve Card นะครับ ก็คือจะเป็นตัวของ sleeve ที่เขาแถมมาให้ เพราะอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน Kickstarter นะ ก็เป็นซองอะซองใส่การ์ดให้นะครับ
อืม
เขาบอกว่าซองต้องใส่ในไหนบ้างนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นใน Steam ก็ไปโหลดมาเล่นได้ ถ้าเกิดไม่มีบอร์ดเกม หรือว่าอย่างนี้ วิธีการเก็บเกมใส่กลับเข้าไปเวลาเล่นเสร็จแล้ว
โอ้โหบอกบอกวิธีเก็บด้วย
ต้องใส่อะไรตรงไหนบ้าง ล็อกไหนบ้าง ซึ่งอันนี้ก็คือสำคัญมากไม่งั้นใส่กันเละเทะนะครับ อ่าโอเค ไป อันนี้เป็นโทเค็นนะครับ ใส่ใน ใส่ในพลาสติกให้ด้วยเนาะ ทำไมต้องใส่พลาสติกให้ด้วยวะ แบบกลัวหลุดกลัวชื้นอะไรอย่างเงี้ยหรอ
กันหรือเปล่าเออ ก็ดี
โอเค ก็ดีอยู่ นะ มี โทเค็นเงิน โทเค็นโล่นะครับ แล้วก็พวก buff ต่างๆ บอสที่เอาไปสุ่มใน map แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เป็น key คือในเกมเนี่ย เราต้องเก็บ key พวกนี้แหละสามอันเพื่อไปตีบอสใหญ่ แต่ว่า key พวกนี้มันก็จะมีเงื่อนไขนะ บอกว่า ถ้าเกิดจะเก็บ key นี้เราจะโดนต้องต้องข้ามนู่นข้ามนี่บอสจะเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะอ่าต้องสู้บอสก่อนถึงจะได้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้พวก cube สีต่างๆนะ มี สีแดง อันนี้ก็จะเป็นของไอตัว mage อะนะครับ แล้วก็นี่ไงที่พี่บอกว่าเป็น map นะครับ ก็เป็น act เขาจะมี act หนึ่ง
อืม
act สอง act สาม ซึ่ง ในเกมก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นเป็น act แบบนี้ ทีนี้เนี่ย ไอเนี้ย มันมีสีขาวกับตรงนี้มาให้เพราะว่าเราเอาไว้สุ่มได้ มันจะได้ไม่เหมือนกันในแต่ละ map ไอ้พวกนี้ก็จะยืนพื้น แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็จะแบบสุ่มไปสุ่มมานะครับ
อืม
act หนึ่ง act สองเอ๊ะ กระดานมันเป็นสองด้านเหรอ
อืมใช่
อ๋อ act สามมีด้านนี้ด้วยเลย เอ้าถ้างั้น act หนึ่ง ด้านหลังของ act หนึ่งคืออะไร act หนึ่งตรงนี้
นี่ก็เป็นแอคหนึ่งเหมือนกัน
ด้านหนึ่ง ก็เป็น act หนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ
มันเริ่มเหมือนกันป่าวะ พี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อ ไม่เหมือนกัน คือเป็น act หนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าเส้นทางมันเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่า act สอง act สามก็
อ๋อ อยู่ที่เดียวกัน
มีแงะมีมี มี เออ มีด้านละหนึ่ง โอเค แล้วก็มี อันนี้เป็นเลือดของบอสนะครับ
อืม
ก็ กระดานของตัวละครแต่ละอย่าง อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า double layer ก็คือ บอร์ดปกติถ้าเป็นบอร์ดโง่ๆอ่ะ แบบอย่างเงี้ย เขาก็เรียกบอร์ดปกติ แต่นี่คือ double layer คือมันสองชั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราวาง cube เนี่ยมันจะไม่ขยับ มันจะไม่เลื่อนนึกออกปะ
อ่า
มันจะไม่หลุดออกมา
อืมอืม
อ่านี่ครับ double layer ก็มีตัวละครนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเท่ๆนะ The Silent นะครับ Dirty Hunters from the Foglands The Silent นะครับ อันนี้ The Watcher นะ มีอันนี้คือ Ironclad นะครับ Ironclad แล้วก็มีตัวนี้
The Defense
The Defect ตัวนี้ตัวตัวโปรดพี่เลย เป็นตัวนักเวท
หรอ
มันจะมีแบบ ช่องให้ไล่เวทได้อะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ตลาด โอเค อ่ะ จะถึงข้างในแล้ว อันนี้เป็น โอ้นี่ดีมากเลยนะ เป็น organizer เอาไว้ใส่
ที่เก็บ
อืม พวกโทเค็นอะไรพวกเนี้ย เวลา punch ออกมา
อืม
พวกคิวอะไรก็ใส่ตรงนี้นะ
เราต้องอันนี้ใส่ด้วยปะ
อันนี้ organizer อันนี้ก็กันชื้นไง ก็วางไว้ตรงไหนก็ได้ในกล่อง โอเค ทีนี้ โอ้โห ลงมาถึงชั้นล่างสุด การ์ดเป็นปึก การ์ดบอสก่อน การ์ดบอสก็แต่ละ act นะครับ ก็หนาอยู่มีหลายตัว ลองเปิดดู แล้วก็ อ่ะ ดูการ์ดบอสหน่อย
บอสทำไมหน้าตาอย่างนี้อ่ะ
บอสเป็น slime ตัวนี้ เขาก็จะบอกว่าเล่น หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนเนี่ย เลือดบอสจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าเล่นสี่คนเต็มที่เลยเลือดบอสแปดสิบแปดเลย แต่ถ้าเล่นสองคนก็เลือดบอสสี่สิบสี่อะไรเงี้ย
อืม
นี่ก็เป็นบอส act หนึ่งเขาจะมีบอกว่าเนี่ยเวลาทอยเต๋าออกเท่าไหร่ก็จะมาเลือกบอสตรงนี้ อ่า นี่นะ slime boss Hexaghost นะ The Guardian ไอตัวนี้ก็น่ารำคาญ ตัวนี้มันจะแปลงร่างไปแปลงร่างมา The Collector อันนี้น่าจะเป็น act ที่สองแล้วไอพวกนี้ act หนึ่งอันนี้ act สองแล้ว เริ่มเก่งขึ้น The Champ
หู
Bronze
เลือด
Automaton แล้วก็นี้น่าจะเป็น act สามแล้วเนี่ย Awaken Awaken หนึ่งเนี่ย เนี่ยเป็น act สามละ เริ่มเก่งขึ้น Time Eater นะ Donu ก็คือโดนัท
โดน อ่า
ขนมรู act สาม อันนี้เฟสสองก็คือพอมันตายแล้วมันฟื้นมาได้
อุ้ยมันมีสองเลือดเลยเหรอ
ใช่ เลือดมันเยอะมาก ไอ้พวกนี้เลือดมันเยอะมาก อ่ะ อันนี้ summon มันจะซ่อม summon มา โอเค นี่คือบอสของ act หนึ่ง สอง สามนะ แต่ว่าเวลาเราเล่นไปเนี่ย เราถ้าเราผ่านด่านไปเรื่อยๆใช่ไหม มันจะมีบอสใหญ่ตรงนี้จะเป็นบอสหัวใจ แต่ว่าเขาบอกว่า stop อย่าเพิ่งเปิดก่อน
อืม
นอกจากว่าเราสามารถ unlock act สี่ได้แล้ว หรือไม่ก็เล่น Ascension ถึง สิบ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราเราไม่เปิดนะ เดี๋ยวเป็นการ spoil
โอเค
โอเค เป็นบอสใหญ่ขึ้นมาอารมณ์แบบปราบทุกอย่างได้แล้วถึงจะเปิดอันนี้
ต่อ อืม
แล้วก็นี้เป็นตัวละครนะ ของทั้ง สี่ ตัวนะครับ นี่สวยงามอยู่นะ The Watcher นะครับ สเกลกำลังดีสำหรับการ paint นะสำหรับสาย painting นะครับ อ่า ตัวนี้ Ironclad อืม ดีงาม ตัวนี้ The Defect นะครับ
ผู้หญิงสวยจัง
โอเค แล้วก็ตัวนี้ คนนี้ก็เป็นผู้หญิงนะ
เหรอ
ถ้าจำไม่ผิด
ทำไมหน้าตา
ผมยาว ไม่เขาใส่นี่ไง เขาใส่ใส่ ดูจริงๆเขามีผมยาวถักเปียอยู่ แต่ว่าเขาใส่หมวกไอ้หมวกเนี้ย เนี่ย
อันนี้คือผมเหรอ
อ่ะ ต่อไปมาดูในกล่องกันดีกว่านะ ในนี้ อันนี้น่าจะเป็นซองทั้งหมดเลย เนี่ยคือ <laughs> ซองที่ให้ให้มาฟรีหมดเลย เนี่ยเป็นปึกเลยเห็นปะ กี่ซองเนี่ย โอ้โห เป็นร้อยนะเพราะเราต้องเอามาใส่การ์ดพวกนี้ การ์ดพวกนี้ก็จะเป็นการ์ดของแต่ละอาชีพนะ
ของ
ที่เราสามารถซื้อได้นะครับ อ่า มีแต่ละขั้นแต่ละขั้น นี่ก็ยังเป็นซองอยู่ เยอะจัด อันนี้เป็นโซโล่เหรอ อ๋อ ไม่โซโล่นะ อันนี้ อันนี้คือ อ๋อ นี่ไง ตัววาน ตอนเริ่มเกมเขาจะให้เราจะ blessing ให้เรา อันนี้ไม่ต้องใส่ซอง เพราะว่าด้านหลังเราจะได้รู้ว่ามันเป็นการ์ดนี้ อันนี้คืออะไรวะ
เป็นซองเหมือนกันเหรอ
Don't open ด้วย
อันนี้หรือเปล่าเล่นคู่กับอันนี้หรือเปล่า
อันนี้คือน่าจะบอสหรือเปล่า อืม stop ห้าม ห้ามเปิดก่อน เอาไปอยู่ด้วยกัน
โอเค
พวกนี้คือ
โอ้โห
อ่ะ ซองอีก
ซองเยอะมาก
อันนี้ Ascension ต่างๆ Starter Deck อ๋อ Starter Deck ของแต่ละตัวนะ น่าจะอันนี้แหละ โอเค มีอะไรอีก อ่า นี้เป็นการ์ดมอนนะครับ Act หนึ่งเนี่ย ด้านหลังบอกแล้วว่าเป็น Act หนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่ซอง
เขากลัวเราทำเปื้อนเหรอ
มันสวยไง มันพรีเมียม แต่จริงๆสีมัน
<chuckles>
มัน มันเหมือนกับมัน defect ป่ะ รู้ป่ะว่าอันนี้มันอ่อนกว่าอย่างนี้ป่ะ จริงๆมันควรจะเป็นสีเดียวกันหมดใช่ไหม แต่พี่รู้สึกว่าสีอันนี้มันอ่อนกว่า
ไหน
อันนี้เข้มกว่า
เออจริงด้วยอ่ะ
ใช่ไหม ดูในกล้องเนี่ยเห็นชัดเลยว่าอันนี้อ่อนอันนี้เข้ม
เออจริงอันนี้อ่อนกว่านิดนึงอันนี้เข้มกว่า
น่าจะเป็นแค่ไอไอไอล็อตเนี่ยที่มันแบบมันดูแบบเข้มๆอ่ะ อ่าโอเค ดูต่อ
นี่คือ
อันนี้คืออะไรครับ นี่คือพวก potion กับ relic นะ เป็นการ์ดไซส์ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปอย่างนี้ จะได้รู้นะว่าเป็นอย่างนี้ อ่าอันนี้พวกซองพลาสติกที่ใส่ cube ต่างๆ เนี่ย จะปริ้นมาเลยนะว่าของตัวละครตัวไหนนะ ไม่ใช่ซองพลาสติกกระจอกกระจอกนะ นี่เห็นไหม เป็นรูปหน้าตัวละครนะว่าเป็นของตัวไหนเห็นไหม ขนาดซองพลาสติกยังพรีเมียมนะครับ เกมนี้บอกเลย นี่ซองพลาสติก
อันนี้คือตัวอะไร
ก็ไม่ใช่ตัวอะไร เป็นรูปกุญแจ
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ อ่า อันนี้คือ Ascension อ๋อ อันนี้คือต้องเล่นผ่านก่อนหนึ่งรอบ แล้วเราค่อยเปิดอันนี้เล่น อันนี้การ์ดมอนเหมือนกันนะครับ ปึกเบอร์เริ่มเลย มอน Act สาม
ไม่โหพี่เจ
แล้วก็อันนี้คือ การ์ดปึกสุดท้ายนะ ในกล่องนะครับ อืม หนาอีกนะ หนาๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องใช้เวลาในการใส่ซอง
อืม
<laughs> ใช้แรงงานใส่ซองสักพักเลยนะครับ ถึงจะได้ลองเล่น
ซอง ไม่เข้าใจว่าทำไมมันมันต้องแยกสีมา
มันแค่อันนี้ปะหรือว่าทั้งปึกเลยที่มันแบบสีเข้มอ่ะ
อืมมันก็มีอันเนี้ยเอออ่อน
ไม่เนี่ยสีเดียวกันหมดเลย แต่เนี่ยดูเข้มสุดอันเดียว เออทั้งปึกเลยนี่หว่า
ไม่ หลายอยู่นะดูเข้มสุดอะดูดิ
อืม
เนี่ย
อืม
ก็ไม่รู้ว่ามันมีมันมีผลอะไรกับเกมหรือเปล่า
เพราะจริงๆมันควรจะเป็นสีเดียวกัน
เพราะว่าสีอ่อนเยอะกว่าสีเข้ม
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองดู อาจจะ แต่ละ skill ไม่เหมือนกัน โอเค เสร็จแล้ว น่าจะแค่นี้แหละ กล่องใหญ่มากเลย กล่องเท่ากับ
สุด
บอร์ดเกมอื่นสองกล่องรวมกันอะ
ๆ <chuckles> จริง
คือใหญ่จริงๆสมการรอคอยนะ แล้วก็ พวกอุปกรณ์อะไรก็ทำมาได้ดีนะ ลูกเต๋า แล้วก็มี อันนี้คือรองเท้าที่เหมือนเอาไว้เลือก map นะครับ อ่า อันนี้คือตอนที่เราใส่ sleeves เข้าไปแล้ว ยังเหลืออยู่นะ เหลืออยู่หลายอันเลย เพราะว่ามันต้องปลดล็อกให้หมดก่อน แล้วมันถึงจะ อ่า เอามาเล่นต่อได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมี act มีนี้ที่ต้องปลดล็อกใช่ไหม แต่ว่านี้ผมเรียงให้หมดละ อ่า ตั้งแต่กล้องมองเห็นไหม เนี่ย ตั้งแต่ act หนึ่ง Mon Elite นะ แล้วก็ Event act หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็การ์ดที่ unlock เนี่ย เดี๋ยวจะต้องได้เล่น อ่า status แล้วก็ตรงนี้คือตัวละครทั้งหมดนะครับ มันจะมีตัว divider มาให้ ก็ดูดี ดูดี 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 สวยงาม อันนี้คือ เอาไว้ทำอะไรรู้ไหม Jasper
ทำไมครับ
เดี๋ยวคนดูจะงง
อืม
อันนี้ตอน unbox unbox กับน้ำหวาน แต่ตอนเก็บเก็บกับ Jasper เนี่ย คือถ้าเราเล่น แล้วเราเล่นค้างไว้ไง สมมติเราเล่นสาม act ใช่ป่ะ act หนึ่งเราตีบอสเสร็จ เราก็เอาพวกโทเค็นเงินอะไรพวกเนี้ยใส่ในถุงตัวละครไว้เลย แล้วตาหน้ามารีซูมได้
อืม
อันนี้คืออะไร
ไม่ใส่ดีไหมใส่
อ๋อใส่ตรงนั้นแหละ เออ ดีละ เนี่ย เอาไว้ เอาไว้รีซูมมาง่ายๆ
อืม
ประมาณนี้ โอเค นี่ก็เก็บบล็อกแรกนะ เนี่ยเขาเขาจะมี storage guide มาให้อยู่แล้วนะ ว่าต้องเก็บยังไง อันนี้ใส่ไปปั๊บ ลงล็อก เนี่ย ใส่การ์ดอะไรก่อนปะ ตัวละครก่อนปะ
ครับ
เนี่ย ตัวละครสองสอง ตรงนี้
เอ่อ shop ด้านล่างตัวละครแล้วก็
shop อ๋อ shop ไปข้างล่างสุดโอเค
ครับ
แล้วก็อันนี้ ฟิตทุกอย่างลงไป กับอันนี้ อันนี้ แล้วก็ rulebook จบ เฮ้ย เป็นเกมที่ อันนี้คือเราเล่นไปแล้วด้วย
อืม
โอเค
เอสมาไหม
เรียบร้อย เอ เอส เอ็ม อาร์ แครก
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Boardgame Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ